สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา เพื่อนๆหลายคนที่ติดตามคลิปผมเนาะก็จะสังเกตว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ยกมือไหว้เลย คือขาตั้งกล้องผมโดนวัวเข้ามาเหยียบหักครับ ผมก็เลยต้องใช้มือนี่มือเลยครับนี่ ถือกล้องถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นครับ มาดูที่ว่าผมจะให้อะไรกับเพื่อนๆในวันนี้ ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของผมที่ให้กับเพื่อนๆเนี่ย มันสำคัญกว่า และเพื่อนๆไปปรับใช้ได้ง่าย เพราะการทำของผมเนี่ยผมทำง่ายมาก ผมไม่แคร์ไม่สนใจอะไรหรอก ผมจะทำในรูปแบบผมก็มานำเสนอให้เพื่อนๆดูครับว่าผมทำแบบนี้ได้ผลอย่างนี้อ่ะคลิปนี้มาดูครับว่า ใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยใส่ช่วงไหนจะได้ไม่มีเชื้อรา เพราะว่าเวลาใส่ปุ๋ยคอกบางทีก็กังวลนะครับเชื้อรามาไหม ใส่ปุ๋ยแบบนี้ได้หรือเปล่า ใส่ปุ๋ยอย่างนั้นได้ไหมต้องหมักก่อนหรือเปล่ามันน่าคิดนะครับอ่ะมาดูครับจากประสบการณ์ผมทำยังไงอ่ะขออนุญาตสลับกล้องเหมือนเดิม อ่ะครับต้นโล่งๆแบบนี้ก็สวนผมแน่นอนแหละมาดูครับ ปุ๋ยคอกผมเพิ่งใส่ไป ปุ๋ยคอกผมเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ผมใส่ขี้วัวครับช่วงนี้ผมใส่อยู่2อย่างครับขี้วัวกับขี้ไก่ แบบเป็นผงเลย ก็คือ ปกติเราจะกังวลครับว่าการใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราไหม เป็นครับถ้าใส่หน้าฝนแล้วเราไม่ได้มีการหมักการหมักไม่ดี ผมพูดเหมือนให้ฟังยากเนาะแต่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมเลยตัดสินใจครับว่าผมหมักปุ๋ยไม่เก่งหรอกผมก็กลัวเป็นเชื้อราเหมือนกัน หน้าฝนผมก็เลยตัดสินใจว่าปุ๋ยคอกผมไม่ใส่หน้าฝนตัดปัญหาเลยใส่หน้าร้อน ปลายเดือนเมษาปลายปีเนี่ยพฤศจิกาบุรีรัมย์เนี่ยแล้งแล้วผมก็จะใส่เป็นพวก ขี้วัวขี้ควาย ส่วนก่อนหน้าฝนประมาณ1เดือนคือเดือนเมษาผมจะใส่ขี้ไก่ คือผมจะเลือกใส่ ปุ๋ยคอกเนี่ย ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝน เพราะผมกลัวเชื้อรานั่นเอง ผมก็เลยทำคลิปให้เพื่อนดูครับว่าถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกใส่ช่วงไหนก็คือใส่ในช่วงที่ไม่ใช่ฤดูฝน เพราะเพื่อนๆอยู่แต่ละภาคต่างกันอย่างตอนนี้บุรีรัมย์แล้งเพื่อนๆฝั่งภาคใต้ฝนตก เราต่างกันครับดังนั้นตรงเนี้ยเอาไปปรับใช้ได้ ก็คือใส่ในช่วงที่ฝนไม่ตกนั่นเองเราจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องเชื้อราเรื่องนั่นนู่นนี่ เพราะว่าเชื้อราส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับความชื้น หน้าฝนความชื้นสูงสุดแล้วแหละครับ ยิ่งเราปล่อยหญ้าให้รก อย่างผมเนี่ย หญ้ารกไหมรกครับแต่ว่าการตัดหญ้าของผมผมไม่ได้ตัดทีเดียวอ่ะคือผมตัดทีละ2แถวไปให้วัวกิน มันก็เลยมีส่วนของรกทางนู้นทางนี้ก็ไม่รกผมจะเวียนตัดเรื่อยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดไม่ได้เลี้ยงวัวตัดหญ้าอย่างนี้เลยครับมันจะได้โล่งโปร่ง ความชื้นไม่ค่อยมีจะมีเชื้อราน้อยแต่ผมก็ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยคอกช่วงฝนตกอยู่ดีนั่นแหละ เพราะผมเคยเจอมาครับ เวลาเชื้อราลงมันแก้ยากแก้ได้ไหมแก้ได้ครับ แต่มันใช้เวลา ต้นมันต้องชะงักการเจริญเติบโต ในรุ่นนั้นแทบจะไม่มีฝรั่งห่อ ถ้าเราป้องกันได้เราเรียนรู้ไว้ก่อน เราป้องกันก่อนที่มันจะเกิด พอมันเกิดขึ้นเนี่ยแก้ได้ไหมแก้ได้ แต่ใช้เวลา ถ้าป้องกันได้จะดีกว่าครับ โรคจะได้ไม่เกิด ตรงนี้ก็เรียนรู้ไปปรับใช้นะครับผม เพราะว่าผมทำตรงนี้มาก็เข้าปีที่8แล้ว ไม่ต้องถามครับเคยเจอเชื้อราไหม หลายรอบครับ หลายแบบด้วย เพลี้ยไฟเพลี้ยอะไรเพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้งเจอไหม ดูเอาครับ ไม่มีหรอกกำจัดมดหมดเพลี้ยแป้งครับ แล้วไอการกำจัดมันไม่ได้กำจัดทุกปีหรอกครับ ของผมไม่ได้ใช้มันนานมากแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆว่า เราทำฝรั่งกิมจู ใส่ปุ๋ยตอนไหน ปุ๋ยคอกอะใส่ตอนไหนจะได้ไม่มีเชื้อรา ก็คือไม่ต้องใส่หน้าฝน ง่ายๆแค่นี้ฮะ ถ้าหน้าฝนเชื้อราเราก็ไปใส่ปุ๋ยอย่างอื่น แต่เพื่อนๆคนใดที่ทำแนวอินทรีย์ ตรงนั้นเขาจะเก่งครับ เขารู้อยู่ครับว่าเขาน่ะ ต้องใช้ปุ๋ยแบบไหน หมักปุ๋ยยังไง แต่ผมหมักปุ๋ยไม่เก่ง ผมอาจจะไม่เก่งเรื่องการหมักปุ๋ย แต่ผมก็เลยเลือกใช้ที่ว่า ก็อย่าใส่มันในช่วงที่มันมีเชื้อราก็แค่นั้นเอง เลือกใส่ตอนที่ไม่มีฝนตกจบครับง่ายๆ ไม่ต้องทำให้มันยาก สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ